หนูรู้สึกน้องเป็นคนที่เก่งมากน้องอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเออทุกคนน้องแบบอายุสิบเจ็ดเองอะใช่ปะหนูเลยอยากดูแลดูดิบ้าบออย่าให้มันรู้นะทุกคนอย่าให้มันรู้นะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ท่าเรือไอคอนสยามนะคะ เพื่อที่จะไป
เอเชียที
เยีย
ก็มันจะมีบท
สามล้อ
ใช่ค่ะแล้วคือสามล้อเนี่ยคิดว่าเราเป็น
สาวเกาหลี
สาวเกาหลี เขาฟังภาษาอีสานออกหรือเปล่าเพราะว่าพ่อแม่เป็นไทย
เอเชีย
ก่อนอื่นพาพี่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนค่ะไป
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเสื้อพี่เข่งนะหนึ่งสองสามก็เลยนะคะ พี่เข่งก็เปลี่ยนเสื้อแล้ว ตอนนี้เราจะไปที่อะไรนะที่เป็นบ้านผีปะ
วัน
เหนื่อยเปล่า
ที่ได้เจอฉันน้อยเกิ
ปีนทั้งวันเลยอ่ะ
น
ไปให้
วัน
อุ้ย
ที่อ่อนไหว
พี่
คือทุกวันอยู่ด้วยกันมากกว่านี้
รีวิวนะคะ เราก็เจอผีมาสองตัวแล้ว ก็คือเสียดายตังค์มากแม่ก็คือแบบคือเราแบบนี่เรามีใครให้ สวัสดีค่ะ
ล้มลงทั้งยืนให้คิดถึงเรื่องอื่นเท่านี้มันเท่าไม่ได้
ท่องบทสวดสิงสลินไล่ผีนี่บ๊ายบาย
เห็นไหมละตา ลาตาลาตาพี่เรียกลาตาทำอะไรอ่ะ
พอไปมา
พี่ไลฟ์อยู่นะ อุ้ยหมูเด้งหมูเด้งเป็นสไปเดอร์แมว
พี่หนูสั่งอันนี้มาด้วย
จริงเหรอสวัสดีค่ะ
ว้าวพี่ดูหน้าหนูกับหน้าพี่ดิ
ไม่เป็นไร <laughs> หน้าหนูไม่แต่งเหมือนหน้าพี่เราแต่งแล้วอะ
ขอลิป
จะแจง
ขอลิปได้ไหม
ทำไม
ไม่ไหวแล้ว
มาเดี๋ยวฉันหยิบให้
ขอแบบแดงๆแบบโอ้โห
อืมอันนี้เหมาะกับเธอ
จริงมาก
อืมอยากได้ก็เอาไป ไม่ค่อยได้ใช้ละนี่แหละค่ะวิธีการเลี้ยงเด็กให้ดีนะใช่โอ๊ยโอ๊ย
พี่ใช่ไหมให้
สายตาทุกวันทุกวันอยู่ใกล้กันเกินไปชักใจร้อนหยุดไว้ก่อนนับหนึ่งจนถึงร้อ
นี่คือหนังเรื่องดีมาก
ยคิดไปไกลตลอด
เราจะกินแกงเหรอ
รู้ตัวบ้างหรือเปล่า
เราให้แม่แกตายเถอะ
รู้ว่าอันนั้นมันอุตส่าห์
เออ
มันจะกอกปากคุณ
เห็นไหมทุกคนหนูกลัวทุกคนช่วยด้วย
ไม่รู้ว่าทำไมเพราะว่าอะไร
หนูว่าเราตายคิดถึงหนูดูทรงอะ
ไม่ฉันไม่ได้คิดถึงแก
แกคิดถึงฉัน
ฉันไม่ได้คิดถึงแก
แกคิดถึงฉันว่าฉันก็คิดถึงแก
ทุกวันที่เจอคงมืดม น